สวัสดีครับทุกคนพบกับพวกเราในมั่ว channel วันนี้พบกับแอดดี้นะครับ เดี๋ยวผมวันนี้ผมจะไปทำมาม่าเกาหลี ซึ่งผมกินเผ็ดไม่ได้ แต่มีคนท้ามาให้ผมไปทำมาม่าเกาหลี เดี๋ยวดูว่าจะเผ็ดขนาดไหน และนี่เวลาเลือกก็เวลาท้า ท้าปั๊บทำเลย จะ5 ทุ่ม นี่กำลังจะ5 ทุ่ม นี่เห็นไหมกำลังจะ5 ทุ่ม เดี๋ยวไปโผล่เซเว่นเลย แล้วซื้อมา มาม่าจะเผ็ดขนาดไหน มาดูกัน อันไหนเผ็ดสุด
อันนี้อ่ะอันนี้เลย อันเนี้ยเผ็ดสุด
อันเนี้ย
ใช่
คูณสองเองนะ
คูณสองไง ก็คุณไม่เคยกินเผ็ดเลยไม่ใช่เหรอ
อืม อันนี้ไม่เผ็ดอ่ะ
ถ้า อันนี้เผ็ดแต่คูณสองเนี่ยมันคูณกว่า คุณไม่เคยกินเผ็ดคุณก็ลองครั้งแรก
ได้ละ
ใช่ไปลองเลย
เดี๋ยวไปดูกันที่บ้าน ไป พี่ครับส่งพัสดุครับฮัลโหลครับพี่ โอเค วันนี้พัสดุที่เราได้ มาม่าโคตรเผ็ด เผ็ดที่สุดในโลก นี่ เป็นไง มาม่าเผ็ดไหม ก็บ้าแล้ว ก็บ้าแล้ว นี่ นี่ ของแท้จ้ะ นี่ อันเนี้ยเผ็ด ท้าใช่ป่ะ เดี๋ยวจัดให้ แต่ทำให้อร่อยด้วย ไปดูกัน วิธีทำ โอเค หลังจากที่เราได้ทำกันเรียบร้อยแล้ว ใครได้ดู ASMR ของพวกเรานะ ก็อย่าเพิ่งถือสาด้วย เพิ่งใหม่ มา มันจะเผ็ดแค่ไหน มาม่า นี่ เผ็ดจริงป่ะ เผ็ดจริงป่ะ แดงแดงเลยอะ โอ้โห โอ้ย โอ้ย
ใช่
คูณสองเองนะ เผ็ดมาก เผ็ด โอ้ย โอ้ย
อันนี้คือเผ็ดจริงๆใช่ไหม ต้องบอกก่อนว่าโดยปกติแล้วอ่ะเอ็ดดี้เป็นคนที่ไม่กินเผ็ดเลยส้มตำตำไทยคือกิน ไม่ใส่พริกแบบพริกติดครก หรือบางครั้งก็คือพริกหนึ่งเม็ด
โอ้ยตอนนี้คือแบบ ชาแล้วอ่ะ
เพราะว่าเอ็ดดี้เป็นแบบ
บวมแล้ว
เผ็ดไม่ได้เลยไม่กินเลย แล้วเชื่อได้ว่าหลังจากนี้เอ็ดดี้ก็จะ หาน้ำ แน่นอน
โอ้ย ใครกินได้ สุดยอด โอ้ย ไม่ผ่าน คำสุดท้ายแล้ว
ที่มาของคำว่ากินทั้งน้ำตา โค้ดอัพให้เห็นกันชัดๆ อันนี้ไม่ได้ acting แต่อย่างใดเพราะเอ็ดดี้มันไม่กินเผ็ดอยู่แล้วอ่ะ
พอ ไม่ผ่าน เฟล
แล้วตอนนี้กินเวลากี่โมงนะ
เที่ยงคืน เลยไม่ไหวแล้ว มึนแล้ว หน้ามึนแล้ว มันอร่อยนะไม่รู้สำหรับใครมันอาจจะอร่อย สำหรับไอมัน กินไม่ได้ละ พอบ๊ายบายเดี๋ยวเพิ่งยังไม่ได้ปิดคลิป ขอเบรก โอเค เมื่อกี้บอกได้เลย ชีวิต เหมือนตกนรก ตอนนี้ก็ยังน้ำตายังไหลอยู่นะเนี่ย น้ำตาขอตาแล้วเนี่ย เพราะไม่มีใครกด Subscribe เลย กด Subscribe ด้วย แล้วถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ อยากให้ไอลองกินอะไรหรืออยากให้ไอไปไหน คอมเมนต์มาหน่อยดิรอคอมเมนต์อยู่อ่ะ ไออยากเข้าไปอ่าน เฮ้ยดูคลิปแล้วอ่ะ ไม่มีอะไรก็คอมเมนต์อะไรเล็กๆน้อยๆเป็นกำลังใจให้ไอในการทำคลิปต่อๆไป ด้วยนะ แล้วอย่าลืมคลิปลงทุกวันพุธ แชร์ด้วย แชร์ออกไปหาเพื่อนๆให้ทุกคนได้เห็นเพื่อเขาอยากจะแบบอยากให้ไอลองอะไรอ่ะ เผ็ดกว่านี้เหรอหรือ ยังไง ไม่รู้ ก็ลองคอมเมนต์มา ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ไปในกลุ่ม ทุกๆกลุ่มเลย แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของช่องมั่วมั่ว channel ด้วย ไม่ได้ช่องของช่องเนี่ยของทุกคน ก็อย่าลืมมาเจอกันในคลิปต่อไป เดี๋ยวดูว่าเราจะไปไหนหรือทำอะไร เพราะนี่คือช่องมั่วมั่ว channel คอนเทนต์ที่ทำโดยครีเอทีฟมั่วมั่วบ๊ายบาย